ธนาคารที่ดินดำเนินการมาแล้วประมาณ 8 ปีใช้เงินงบประมาณหรือเงินภาษีประชาชน ก็มาดูแลประชาชน มีภารกิจ มีหน้าที่จะเอาที่ดิน ของเอกชนโดยธนาคารที่ดินเป็นตัวกลางซื้อที่ดิน ของเอกชน ที่ออกเอกสารสิทธิ์ถูกต้องก็คือคุณแบบ
ชาวบ้านกลุ่มนี้คือเกษตรกรชาวจังหวัดนครพนมและจังหวัดมุกดาหาร เข้ารับฟังการชี้แจงภารกิจของธนาคารที่ดิน จากผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน กุลพัฒน์ภูมิใจอวด
ในวันนี้นะข้อมูลจาก สำนักงานสถิติแห่งชาติ พี่น้องเกษตรกรของบ้านเรา ส่วนมาก เป็นล้านล้านคน ทำเกษตร ไม่ยั่งยืนแล้วครับ เพราะอะไรครับ ไม่มีที่ดินเป็นของตนเอง วันนี้รัฐบาลเนี่ยนำโดยท่าน นายกนะฮะ แล้วก็ท่านสุริยะ กำกับดูแลธนาคารที่ดินโดยตรง นะฮะท่านก็ห่วงใย ก็ให้ ธนาคารที่ดิน ช่วยเหลือประชาชนทั่วประเทศทุกภาค ตามนโยบายของรัฐบาลรวมกลุ่ม นะรวมกลุ่ม เรารวมกลุ่มเสร็จแล้ว เราอบรมให้พี่น้องด้วย น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ง่ายๆก็คืออย่าปลูกพืชเชิงเดี่ยว ปลูกพืชผสมผสาน นะฮะไม่ว่าเก็บมาถึงเช้ามาก็พืชผักสวนครัว เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ ลดรายจ่ายแล้วผมไม่ซื้อกินแล้ว ในบ้านเรามีกิน เหลือก็ขายต่างๆนะครับ เราก็จะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานใน พื้นที่ ไม่ว่าส่วนกลาง หรือในพื้นที่เช่น การเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตรจากการศึกษา นะครับ วิธีการเนี่ยฮะง่ายๆวันนี้พี่น้องเนี่ย รู้แล้วว่าเฮ้ย ตำบลหมู่บ้านเนี่ย กลับไปแล้วเนี่ยเรารวมกัน เฮ้ยเราต้องการที่จะทำกินไหม เราไปสำรวจพื้นที่ ที่เราต้องการจะใช้ประโยชน์ แล้วก็ไปจดแจ้งที่เกษตรอำเภอ วันนี้ขอให้พี่น้องเข้าใจหลักก่อน เข้าใจหลักการก่อน นะฮะ มีวิธีการของพี่น้องเนี่ยในส่วนพี่น้องเนี่ยรวมกลุ่ม แล้วจะมีพี่เลี้ยงนะฮะแล้วกระบวนการต่อไปเป็นของบยท จะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานรัฐ หรือเอกชนต่างๆมาเป็นพี่เลี้ยงพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ให้พี่น้องดูแล้วสบายใจว่าโครงการนี้ทำได้จริงและยั่งยืน
จังหวัดนครพนมและมุกดาหาร ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำสวน และปลูกยางพารา แต่มีชาวบ้านอีกจำนวนไม่น้อยยังขาดปัจจัยการดำรงชีพ นั่นคือขาดที่ดินทำกินเป็นของตนเอง จึงส่งเรื่องร้องเรียนขอให้ธนาคารที่ดินเข้ามาช่วยเหลือด้านที่ดินทำกิน
ก่อนผมอยู่เมืองเลยผมก็มีที่สปก.อยู่ประมาณ50 ไร่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนมือไปแล้ว แต่มันจะเป็นชื่อของผม ผมจะพอที่จะ เข้าโครงการนี้ได้ไหมครับ
ทีนี้ผมจะเรียนถามว่ายกตัวอย่างเช่น สมมติว่าถ้าเราจัดขึ้นมาสักที่หนึ่งสมมติตอนนี้เปิดว่าได้แค่ เอา100 ไร่ ถ้าได้100 ไร่คนเข้าไปอยู่ก็น่าจะได้ไม่เกิน100 คนถ้าคนละ1 ไร่ จะเลือกสรรคนที่จะเข้าไปอยู่
อยากเรียนถามนี้นะครับว่า อย่างมุกดาหารวันนี้มาสองอำเภอ เราจะทำสองจุดได้ไหมสามจุดได้ไหม
หลังชาวบ้านรับฟังและเข้าใจภารกิจพันธกิจของธนาคารที่ดิน ได้มีมติเป็นเอกฉันท์จะร่วมกันก่อตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน บันไดขั้นแรกก่อนจะเข้าร่วมโครงการกระจายการถือครองที่ดินอย่างยั่งยืนกับธนาคารที่ดิน นับเป็นอีกหนึ่งภารกิจของธนาคารที่ดิน ที่เข้าไปสร้างกระบวนการภาคประชาสังคม ให้เกิดการรวมกลุ่ม และคัดเลือกคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชนจนสำเร็จ สำหรับธนาคารที่ดินเป็นหน่วยงานของรัฐประเภทองค์การมหาชน สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี ภารกิจและหน้าที่คือมุ่งสนับสนุนให้ประชาชนเข้าถึงสิทธิที่ดินทำกิน ที่อยู่อาศัยและที่ทำกินเพิ่มขึ้น เพื่อตอบสนองนโยบายแก้ปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำของรัฐบาล